สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Thai River Wonder นะ มหัศจรรย์แม่น้ำไทยนั่นเองเนาะ วันนี้นะคะซอจะไป bet ที่ สิบ นะ แล้วก็ซื้อ future ไป เจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นเองนะ เรามาลุ้นพร้อมกันเลยนะคะ ว่าวันนี้นะคะตลาดไทยของเราเนี่ยจะแตกดีหรือแตกยังไงนะคะ หรืออาจจะไม่แตกเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคนค่ะ ก็ลงทุนไป เจ็ดร้อยห้าสิบ เนาะ หวังว่าจะได้กลับคืนมา สิบ เท่าเลยนะ ไป ตอนนี้นะคะก็หมุนไปแล้ว สอง รอบนะคะ เพราะเราได้หมุนมาทั้งหมด สิบสอง รอบนั่นเองนะคะ มะนาวมาค่ะ ได้ไป สี่สิบแปด วายมาหลายตัวเลยนะคะทุกคน มาอีกไหม มาอีกนะคะ ได้ไป สี่ร้อยแปดสิบสาม วายเต็มจอเลยนะทุกคน แตกไปแบบรัวๆเลยนะคะ เราก็ได้ทุนคืนเลยนะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้ทุนคืนแล้วนะคะ แล้วก็ได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ เป็นระดับซุปเปอร์แล้วด้วยนะ เราจะได้ไปเท่าไหร่นะคะ น่าจะพันนะ เออ พันนะคะ ได้ไป หนึ่งพันยี่สิบหก บาทนั่นเองนะคะ เหลืออีกเจ็ดรอบสุดท้ายค่ะ ได้มาอีก สี่ร้อยสามสิบสอง ค่ะโอ้โห ตอนนี้นะคะ ตัวคูณของเรานะคะ คูณสิบนะ แล้วก็เหลือหมุนอีกเจ็ดรอบนะ ไปกันต่ออีกยาวๆเลยนะคะ ตัวคูณนะคะ เยอะแล้วนะตอนนี้ เหลืออีกสี่รอบค่ะ อีกสามรอบ สองรอบสุดท้ายแล้วเท่านั้นนะคะ ได้มาอีกสี่สิบค่ะ แล้วก็มาอีกสามสิบสามได้ไปทั้งหมด เจ็ดสิบสาม บาทนะคะ เหลืออีกหนึ่งรอบ รอบสุดท้ายค่ะ เราได้เงินรางวัลรวมนะคะ รอบนี้เนาะ ได้มา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะคะ เท่ากับรอบนี้นะคะ เราได้กำไรเกือบพันเลยนะทุกคน ก็ถือว่าได้อยู่นะคะ สำหรับรอบแรกนะคะ รอบต่อไปนะคะ ก็เบ็ดเท่าเดิมนะคะ ซื้อฟิวเจอร์เหมือนเดิมเลยนะคะตอนนี้ scatter ของเรามา สาม ตัวแล้ว มา สี่ ตัวนะคะ ได้หมุนไปทั้งหมด สิบสอง รอบนั่นเองนะคะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ รอบนี้นะ จะแตกดีเหมือนรอบที่แล้วไหมนะทุกคน มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาได้มา หนึ่ง บาท เหลืออีก เก้า รอบนะคะ รอบนี้นะคะ เงียบไหม ได้มา หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ วายมานะคะ เต็มจออีกแล้วค่ะ ได้มา สองร้อยสามสิบแปด แล้วก็มาอีก สี่ร้อยห้าสิบหก แตกรัวๆเลยนะคะ รอบนี้ มายังไม่หยุดนะคะ มาต่อเรื่อยๆเลยนะทุกคน รอบนี้นะคะ ก็ได้เงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะคะ น่าจะถึงซุปเปอร์แหละ ประมาณพันกว่าบาทได้นะทุกคนค่ะ ก็ถือว่าตอนนี้นะคะ เราได้ทุนคืนแล้วด้วยนะ แล้วก็ได้กำไร ได้เงินรางวัลระดับซุปเปอร์นะคะ ได้มาสาม ไอ้พันสามเนาะ เออ เหลืออีกห้ารอบค่ะ ได้มาแปดสิบ แล้วก็มาอีกเจ็ดสิบสองค่ะ แปดสิบ วายมาไหม ตอนนี้นะคะ แตกรัวๆเลยนะคะ แล้วก็ได้กำไรคืน ได้เงิน ได้ทุนคืน แล้วก็ได้กำไรด้วยนะคะ โอ้ สับสนไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะ เหลือรอบสุดท้ายแล้วค่ะ รอบนี้นะคะ ได้เงินรางวัลรวมมา หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ก็คือต่างจากรอบแรกนะคะ หนึ่งร้อย บาทนะทุกคน ก็ยังได้กำไรแบบ เออ สองรอบก็เกือบพันแล้วนะ ไม่จะสองพันแล้วดิ ประมาณ สองพัน ได้นะทุกคน ก็รอบสุดท้ายแล้วนะคะ รอบนี้นะ เบ็ดเท่าเดิม ซื้อฟิวเจอร์เหมือนเดิมเลยนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่ารอบนี้นะคะ เราจะได้กำไรอีกหรือเปล่านะ แต่ว่ารอบนี้นะคะ เราก็เหมือนเอาแบบกำไรจากรอบที่แล้วนะคะ มาเล่นเนาะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าถือว่าเราไม่ขาดทุน ไม่ขาดทุนแล้วก็ไม่ ไม่แบบไม่ขาดทุนอะ เออ จะพูดให้งงทำไมนะคะ ตอนนี้นะคะ เหลืออีกห้ารอบนะ เรายังได้แค่มา ห้า บาทอยู่เลยทุกคน มาลุ้นเลยนะคะ ว่าอีกสองรอบสุดท้ายนะ จะแตกใหญ่มาหรือเปล่านะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่น่าแล้วนะทุกคนค่ะ รอบนี้นะคะ ก็ได้เงินรางวัลรวมแค่ ห้า บาทเท่านั้นเลยนะ เท่านั้นเลยจริงๆนะคะ ก็สามรอบรวมกันนะคะ ก็ถือว่าได้กำไรมาประมาณเกือบพันแหละ เออ จากรอบแล้วแล้วนะ อีกสองรอบแล้วแล้วมาเนาะ วันนี้นะคะ เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ